สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาปะกันแฮมแล้ว มาปะกันแฮมแล้วกินค่ะ กินอาหารเช้าค่ะ อ้อยก็มีไข่ขนมปัง แล้วก็ มันดาริน่า ขนมปังก็กินกับ ซาลามิ แล้วก็เอ่อ แฮมค่ะ แล้วก็เอ่อ ซีดครีม มาค่ะ มากิน วันนี้มาที่ร้าน ไม่ได้ทำงานนะคะ มา cancel ลูกค้าค่ะ ต้องไปไล่บอกลูกค้าว่าเขาล็อกดาวน์อีกแล้ว น่าเบื่อที่สุดเลย เพิ่งจะเปิดเมื่อวันที่แปด วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามหรือยี่สิบอะไร วันนี้ เนี่ยยี่สิบสี่แล้ว มาไล่ cancel ลูกค้า ที่เขานัดไว้อะค่ะ ลูกค้านัดไว้เยอะมากเสียดายมาก นวดกำลังมันเลย <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้มาสี่โมงเช้านะคะ รู้ว่ามาล็อกดาวน์ก็เลยมาสาย ยังไงก็มา cancel ลูกค้า แต่ลูกค้าเขาก็รู้รู้กันอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ เขานัดไว้เราก็ ทำให้มันถูกต้องเนาะ เผื่อบางคนเขาไม่รู้ มองอะไร ไม่เคยมานั่งกินตรงนี้เลยนะคะเนี่ย เขามองเข้ามาเขาคิดว่าเราเปิดร้านมั้งไม่เปิด ปิดค่ะ แต่ลูกสาวโทรไปถามที่ ที่อำเภออ่ะเขาบอกว่า ต้องปิดสามวันติดกันก่อน แล้วถ้า ตัวเลข คนป่วยอ่ะที่มันพุ่งขึ้นนะคะ ถ้ามันลงต่ำกว่าร้อยหลังจากสามวันอ่ะก็เปิดได้ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งร้อย ก็เปิดได้ค่ะ ลูกสาวมีเพื่อน เปิดร้าน ทำเล็บค่ะข้างหน้านู้นน่ะ เมื่อวาน เมื่อวาน รู้สึกว่าอ่ะเออ เขาไปตรวจเข้าไปตรวจอะค่ะเขาไปบอกไปเตือนเขาเข้าไปเตือนแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องปิดนะ ถ้าเธอไม่ปิดเธอจะโดนปรับ เพราะว่าเขาจะล็อกดาวน์แล้วเขามีตรวจด้วยนะคะระวังนะคะ ใครแอบนวดระวังด้วยค่ะ ตอนนี้เขาตรวจเข้มงวดเขาเดินตรวจ ประตูต้องล็อกตลอดเวลานะคะ นี่อ้อยก็จะมาเก็บของ เก็บของ ในตู้เย็นนะคะแล้วก็มาเอาสมุดจะไปโทรไล่บอกลูกค้า ไข่ต้ม ยางมะตูมดูด สีแดงอร่อย เมื่อวานอ้อยก็รู้แล้วล่ะว่าวันนี้ต้องปิด เมื่อวาน เป็นวันหยุดของอ้อยอ้อยก็หยุดไปเลยเพราะว่า ไม่อยากทำละ อ้อยก็เลยเช็ดถูร้านให้สะอาดไปแล้ว เตรียมที่จะปิดอีก ถ้าตัวเลขมันต่ำกว่า ต่ำลงมากว่าร้อยหนึ่งอ่ะ เปิดได้ค่ะ แต่เราต้องเข้าไปในเน็ต เดี๋ยวลูกสาวเขาจะปริ้นออกมาให้ กฎหมายค่ะ เป็นนั่งอยู่บ้านกินแกบเหมือนเดิม ทำได้สองอาทิตย์ ก็เอาเงินนั้นแหละค่ะ ไปกิน ไปถึงวันที่สิบแปดเมษายน ไม่เคยมานั่งกินตรงนี้เลยนะเนี่ยกินแต่ในครัว วันนี้ล็อกประตูก็นั่งกินได้ไม่มีใครเข้ามาเนาะ แต่เขาสามารถมองเข้ามาได้ ตรงหน้าต่างตรง กระจก ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดอยู่นั่นแหละน่ารำคาญจริงๆเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะมีเทศกาลเอ่อ เนี่ยค่ะสิ้นเดือนนี้ เริ่มเริ่มต้นเดือนเมษา ตรงเทศกาลเอ่อ กระต่ายออกไข่อะ ที่นี่เขาเรียกว่า โอสเทน กระต่ายมันฟักไข่มันมีไข่ฟัก แล้วเขาก็จะไข่เอาไข่เนี่ยมาห้อยห้อยห้อย แล้วก็จะมีกระต่ายมีดอกไม้ กระจุ๋มกระจิ๋มประดับ ร้าน ตกแต่งเป็นเทศกาลนั้นเทศกาลนี้ เพราะว่าเทศกาลเนี้ย คนเขาก็จะกินเลี้ยงกันจับกลุ่มกันเขาก็กลัวเขาก็เลยล็อก คิดว่านะคะเพราะว่า แล้วเขาให้เขาลองให้เปิดแล้วมัน มันพุ่งสูงเขาก็เลยปิดอีก เดี๋ยวต้องเอาผลไม้ลงอ่ะ ถวายพระเดี๋ยวต้องเอาลงเดี๋ยวลืมอีก บางทีก็เหนื่อยใจนะไม่อยากจะเปิดแล้วเพราะว่า ปิดไปเลยดีไหม เมื่อไหร่โควิดมันจะหมด เรามานั่งจ่ายค่าเช่าอยู่เนี่ย แต่อ้อยโชคดีอ้อยได้เงิน โอเคอ้อยไม่ต้องเอาควักของตัวเองไปจ่าย แต่บางอย่างบางร้านเขาไม่ได้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไร ลูกค้าอ้อยเขามี ร้านตัดผมอะค่ะ เขาบอกว่า เขาได้ก้อนเดียวก้อนแรกที่เขาปิด ครั้งแรกอะค่ะปิดตั้งแต่ตอนใหม่ๆอะตอนที่ โควิดเริ่ม เริ่มใหม่ๆอะ เขาได้ก้อนนั้นก้อนเดียว จนป่านนี้แกก็ไม่ได้ไม่ได้อีกเลยนี่มันรอบที่สามแล้วนะคะเนี่ยรอบเนี่ย รอบสองตอนนี้รอบสามแล้วนะคะ รอบสองอ่ะยาวมากเลยสี่เดือน แกบอกว่าแกไม่ได้สักกระบาท ที่รอบสองอ่ะตั้งแต่เริ่มสองรอบสองแกไม่ได้ แกก็แกก็เบื่อแล้ว แกก็บอกว่า ฉันก็ยังคิดอยู่ว่าฉันจะปิดร้านไปเลย แต่ร้านของเขาอ่ะเขาเป็นร้าน ซื้อค่ะเขาก็ไม่กลัวหรอกเนาะเขาซื้อ มันเป็นร้านของเขาเลย ก็ต้องมีคนมาเซ้งเอาอะค่ะ เซ้งแล้วก็จ่ายค่า จ่ายค่าเอ่อ ค่าเช่าให้เขาอะค่ะ แต่เขาคงไม่กลัวหรอกคนคนเอาน่ะมันมีอยู่แล้วเพราะว่าลูกน้องเขาอะอยากต่อ ลูกน้องเขาอยู่อยู่มานานแล้ว เขาก็กะว่าจะยกให้ลูกน้อง อ้อยก็บอกเธอก็น่าจะพักได้แล้วเนาะอายุหกสิบแล้ว ผัวเขาก็ ก็แก่เหมือนกันอ่ะหกสิบกว่าแล้วเกษียณไปเถอะเนาะ มันนั่งเครียดอยู่อย่างเงี้ย รู้ไหมว่าเขาไม่ได้จ่ายค่า ค่าบ้านก็จริงแต่เขาต้องเอาเงินตัวเองอ่ะ จ่ายค่าทุกอย่าง ค่าลูกน้องอะค่ะ ลูกน้องของเขาก็มีหลายคนอะ เพราะว่าลูกน้องของเขาอะ เขาทำงานเสียภาษีเต็มร้อยอะค่ะ เต็มแปดชั่วโมงอะ เหี่ยวแห้งแล้ว <laughs> วันนี้อากาศดีมากแดด ถ้า เขาล็อกดาวน์อย่างนี้ถ้าอากาศดีอย่างนี้ก็ดีไปอย่างเราจะได้ไปนั่ง ตรงระเบียงบ้านมั่งไปเดินเล่นมั่งเงี้ย ปลูก พืชผักสวนครัวได้อีกอะ ช่วงนั้นอ้อยคิดว่าปลูกได้แล้วปลูกไม่ได้มันหนาวมาอีก เสียวฟัน เสียวฟันไม่ได้เปรี้ยวนะ เป็นเอามากเลย อ้อยไปอุดเมื่อ ปีที่แล้วอ่ะ หมอฟันคนนี้ไม่ดี ปกติ ไม่ใช่อุดเอ่ออุดแบบอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือฟันอ้อยอ่ะมันจะมันจะบาง แล้วมันจะเป็นรอยเหมือน เหมือน เหมือนโดนกรีดอย่างเงี้ย นิดนึง เพราะว่าเราสีฟันหรือว่าหรือว่าฟันเรา เหงือกเรามันยึดขึ้นอ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้ มันหดอะค่ะ แล้วรากฟันมันก็จะเริ่มยาวยาวฟันก็เริ่มยาวนะรากฟัน คนเรายิ่งแก่ยิ่งรากฟันยาว เพราะว่ามันก็จะหด เหงือกมันก็จะหดเรื่อยๆนะคะ เหมือน เหมือนกระดูกก็เหมือนกันค่ะ กระดูกก็จะสั้น เดี๋ยวทีนี้อ้อยก็ไป เขาใช้แบบทาค่ะ เขาไม่ได้อุดแบบนั้นนะ เขาทาเหมือน เหมือนชแลกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะ ทาแล้วก็เอาเอาไฟส่องให้มันแห้ง แล้วก็ทา เขาทาบางเกินไปหรือเปล่า ปกติอ้อยเคยไปทำหลายปีก่อน มันอยู่ได้หลายปีนะคะ แต่หมอคนนี้เขาทำบางเกินไปแน่เลย เมื่อปีที่แล้วตอนนี้ เสียวฟันขึ้นมาอีกแล้ว โทรศัพท์แป๊บนึง ซิมอะไรมาซาสกุลครับ Leider nicht, weil geschlossen wegen Lockdown. <laughs> Ja, alles geschlossen wieder. Ab heute, ja. Äh, wenn die Zahlen unter hundert, dann ich darf wieder auf. Nach drei Tagen, yes, ich muss zu es. Und muss gucken, wenn die unter hundert, dann wieder auf darf. Ja, <laughs> okay, danke, tschüss. เขาคิดว่าเรายังเปิดอยู่นะคะน่ะ ลูกค้าโทรค่ะ ก็ เปิดว่าได้ มิกกี้อ้อยขับรถ มาฝั่งในเมืองนะคะ ปิดหมดเลยค่ะ แต่อ้อยสามารถ ขายบัตรกำนัลได้ค่ะ บัตรกำนัลหรือเปล่าบ้านเราเรียก Gutschein น่ะ ขายได้แต่ห้ามเปิดประตูนะคะต้องล็อก แต่อ้อยไม่นั่งอยู่นี่หรอกค่ะ อ้อยก็จะเอาเบอร์โทรแขวนเอาไว้ เบอร์มือถือค่ะ ใครจะซื้อ อ้อยก็จะมาขาย <coughs> บางคนเขามีวันกุ่งวันเกิด หรืออะไรเขาอยากได้ไปเนี่ย เทศกาลปกติเทศกาล อันนี้ค่ะเทศเทศกาลโอสเตนก็ขายบัตรกำนัลได้เยอะนะคะ นี่ก็ปิด เขามาซื้อแล้วก็ไปเป็นของขวัญนะคะ เราก็ได้ขายเราก็ได้ตังค์ แล้วนี่ก็ต้องมานั่งปิดอีก ไล่กินให้หมดค่ะอันไหนอันไหนที่ยังกินได้ก็เอากลับบ้าน มาไล่เก็บขยะ ขยะตู้เย็น <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆ เศร้าส้อยไปเลยเหงาหงอยไปเลยต้องไปนั่งอยู่บ้านเหมือนเดิม <sighs> หดหูใจเลย เพิ่งจะได้ตังค์เป็นกอบเป็นโกยได้แค่สองอาทิตย์ ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังกำลังใจให้กันและกันด้วยค่ะ แต่อ้อยก็โชคดีอ้อยไปตรวจโควิดอ้อยก็ไม่มีแล้วเขาก็สั่งปิดอ้อยก็ไม่ต้องไปตรวจแล้ว <laughs> คิดว่าที่แรกก็คิดว่าจะไปตรวจทุกอาทิตย์ ตอนนี้เราไม่มีเราเพิ่งไปตรวจมาแล้วก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่ต้องไปตรวจแล้ว แต่ก็แปะไว้ให้ลูกค้ารู้ว่าเราไม่ได้เป็นอะไร โอเคค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ มาฟังคลิปหน้าค่ะว่าอ้อยจะเปิดร้านหรือยังปิดอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ